โอ้ยปวดแขนว่ะ <laughs> อยู่ดีๆก็ปวด ลงแหลกลงเหล็กแห่งความทรมาน พังเสาก่อน มี quest นะฮะ ดูก่อนโทเทมไฟเกิดหรือเปล่า โทเทมไฟบางทีก็เกิดนะ โอ้ยหยอยหยอยหยอย แย่แล้วว่ะ โอ้โห ตีของโตอีก บ้าเอ้ย ทำไมอ่ะ โอ้โห วนได้รอบหนึ่ง จำไว้ว่าไม่มีกั้นหน้าต่างนะครับ
Hello.
โอ้โห เออเออเมาเมาเอาเอาเอาห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน เอาเอา เอาเพื่อนทำอะไรห้องใต้ดิน เฮ้ย ไอรอนแก๊ป อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เพื่อนทำอะไรห้องใต้ดินเนี่ย เปิดกล่องเหรอ ไม่เป็นไร มีทางหลัง สามหรือเปล่า โอเค <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> แทงหลังไม่โดน แทงหลังไม่โดน โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ แย่เลย แย่มากๆ บอกเลยว่าแย่สุดๆ เฮ้ย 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 ช่วยเลยเหรอ ถ้าผมมีบอลโล่คนเดียวด้วยนะประเด็น Safe zone วนได้สักรอบ เอา ไม่ไล่เหรอ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกมันทีเดียวล้ม มาดิวะ เอาไม่มีไม้แย่ละ ตรงนั้นมีไม้อยู่ รอบนึงไป ไม่หลอกไฟด้วยนะ โอ้ไม้ไปแล้วอ่ะผมจะเก็บไว้ใช้ซะหน่อย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าผ้ามันสวยขึ้นอ่ะ นี่ผมปรับขั้นกลางนะเนี่ย ผมน่าจะแตกว่ะ เฮ้ยอย่าบล็อกมันบล็อกไม่ได้ เดี๋ยวผมช่วยเอง บล็อกที ไม่ไหวแล้วเออ ไม่ไหวแล้วเออ แย่ละ ต้องเปไม้ วนได้สักรอบหนึ่งมั้ง น่าจะแตกแล้วอ่ะ แตกว่ะ <laughs> สะดุ้งเลย ดุ้งเลย แตกแล้ว แตกแล้วออกเลย ออกเลย ออกเลย ตายแล้ว ตายแล้ว มันมีไอรอนแกร็บ <laughs> ทำไมมันสนุกอย่างวะ ถึงแม้ตอนแรกจะเด๋อเด๋อก็เถอะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ปั่นเลยนะตาเนี้ย วิ่งเล่นกับฆาตกรอย่างเดียว <laughs> โอ้ มีพลังว่ะ พอฉีดวัคซีนแล้วมีพลังว่ะ เขาเพิ่งหัดเล่นด้วยแหละ ดูจากทรงน่ะ ห้องอาหารที่มืดมน อ้อยปวดแขน นึกว่าจะไอ้นี่ซะอีก ตอนฉีดก็ไม่รู้สึกอะไร ที่แท้นี่มันปวดมากจริงๆ ปวดแขนสุดๆไปเลยฮะ มีล็อกเครื่องด้วยนะ นั่งวิ่งหาขอบแมปก่อนว่ามีรูหรือเปล่าตัวอะไรอะ รีเจียนครับ ล็อกเครื่องโซนนี้หมดเลยว่ะ แล้วด่านนี้แบบโทเทมหายากมากนะ ไม่รู้ว่ามีโทเทมไฟหรือเปล่า ถ้ามีก็คือซวย ซวยจริงๆด่านเนี้ย แต่ถ้าเราหาโทเทมไฟเจอไวก็ ก็ดี ดูก่อนว่ามีหรือเปล่า ผมเดาว่าน่าจะมีนะ ไม่มีว่ะ เดาผิดเหรอ เออ จริงๆ โทเทมไฟไม่ต้องเอามานั่นแหละ แต่เอามาก็ได้ อ่ะ โทเทมไฟอะไรวะหน้า คืนกินเหรอ รูนไม่มีนะ หรือว่าคืนกิน ผมว่าคืนกินแน่เลยวะ เอ้า เอ้ย ง่ายจังว่าเกมเนี้ย <laughs> ง่ายจังว่าเกมเนี้ย เอ้า <laughs> ชัดเจนเลยว่าคืนกิน คืนกินแตก เชิดชูเลือดคืนกิน <laughs> กลืนกินความหวังได้หายไปแล้ว <laughs> กลืนกินแล้วถอนถูกด้วยนะ <laughs> อะไรวะ โถ ไม่มันเลย
Let's go.